รองพื้นใหม่ออกมาก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องทำรีวิวอะนี่คือสีที่ลงบนหน้านะจ๊ะเกลี่ยง่ายเป็นโทนสีเหลืองหน้าไม่เทาแน่นอน กราบแนบซอกนมเลยอะ สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์วันนี้ก็จะแปลกๆหน่อยนะเพราะว่าวันนี้กล้องเจ๊แบตหมดแล้วมันไม่ทันจริงๆเจ๊ก็เลยต้องใช้โทรศัพท์ถ่ายนะเพราะว่าเจ๊ไปเจอตัวนี้มาในเซเว่นทุกคนมันเป็นของ Supershades รองพื้นใหม่ออกมาก็เลยแบบเฮ้ยมันต้องทำรีวิวอะมันต้องเร็วมากๆเพราะว่าแบบเฮ้ยเพิ่งเห็นทุกคนต้องสนใจแน่ๆเลยเจ๊ก็เลยหยิบเอามาทำรีวิวแบบด่วนๆให้ดูเลยนะคะก็มาเริ่มกันเลยเพราะเดี๋ยวเจ๊ต้องไปทำฟันต้องไปปรับเหล็กนะเจ๊จะจัดฟันเสร็จแล้วทุกคนก็ไปด้วยกันเลยแล้วก็จะได้เก็บผลว่าเฮ้ยมันติดแมสไหมมันซับเหงื่อแล้วจะเป็นยังไงอะไรต่างๆนะจ๊ะก่อนอื่นมาดูตัวคำเคลมของเขาก่อนเลยนะว่าเขาเคลมอะไรมาบ้างจ้ะคือตัวนี้เด้อมันชื่อว่า Supershade Cosmetic นะคะชื่อเต็มๆก็คือ Supershades Super Matte Foundation Liquid Foundation Coverage Long Lasting Perfect Oil Control โอ้ยยาวเหลือเกินอ่ะคำเคลมก็อยู่ตรงนี้เลยปกปิดเนียนกริบคุมมันขั้นสุดและไม่ติดแมสนะจ๊ะเจ๊ซื้อมาสี ศูนย์สอง Natural Beige จ้ะตัวนี้บรรจุเจ็ดมิลลิลิตรด้วยกันมาดูกันเลยว่าสีเขาจะเป็นยังไงบ้างนะอ่ะอันนี้จะเป็นแพ็กเกจของเขามีฝาหมุนจึ๊บออกมาแบบนี้สีหยดบนมืออ๋อเนื้อเป็นเนื้อน้ำจ้ะคุณคะฉะนั้นเวลาบีบค่อยๆบีบเด้ออ่ะเรามาดูบนหน้าซิว่าเป็นยังไงบ้างอืมนี่คือสีที่ลงบนหน้านะจ๊ะน่าจะขาวไปนิดนึงนะไม่เป็นไรเจ๊มี contour แล้วก็ bronzer เดี๋ยวใช้ contour bronzer ช่วยแต่ว่าวันนี้จะทดสอบในเรื่องของความปกปิดคุมมันแล้วก็ไม่ติดแมสที่เขาเคลมมาแล้วกันนะเดี๋ยวเจ๊ลงให้ดู ครึ่งหน้าก่อนเลยนะจ๊ะดูซิจะปิดกะได้ไหมจึง เออมันปกปิดดีนะแต่ทีเนี้ยด้วยความที่มันบอกว่าคุมมันแล้วก็เป็น matte ด้วยก็เลยต้องมาดูว่าผิวแห้งแบบเจ๊เนี่ยระหว่างวันเนี่ยมันจะคันยุบคันยิบไหมนะมันจะตกร่องหรือเปล่านี่แหละเพราะว่าเป็นคนที่มีร่องเหี่ยวนะ เนื้อเกลี่ยง่ายโทนสีเป็นโทนสีเหลืองหน้าไม่เทาแน่นอนถ้าเกิดใคร undertone เหลืองซึ่งคนไทยส่วนใหญ่ undertone เหลืองอยู่แล้วนะทุกคนนะในส่วนของความเกลี่ยง่ายอ่ะเกลี่ยง่ายจริงเนื้อถึงแม้ว่าจะเคลมมาว่า matte แต่ก็มีการเกลี่ยโอเคแล้วก็มีความเล่นแสงอยู่อย่างนี้อ่ะแล้วพอแต่งหน้าเสร็จแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วกับการ makeup ของเจ๊แบบเร็วๆเนี่ยพอแต่งหน้าออกมาแล้วเป็นอย่างนี้นะคะแต่ว่าเจ๊ไม่ได้ใช้ shading หรือไฮไลท์หรือ bronzer ใดๆเลยใช้แบบสีปกติของเขาเลยนะแล้วก็ดูว่ามันจะ drop หรือเปล่าเจ๊ก็จะทำทดสอบให้ในเรื่องของสี drop ไหมนะแล้วก็ติดหน้ากากไหมซับแล้วเป็นยังไงนะคะแล้วก็คุมมันจริงหรือเปล่าคุมมันเดี๋ยวเจ๊มาซับซับซับให้แล้วกันแล้วก็ดูความมันบนกระดาษซับมันว่ามีมากน้อยแค่ไหนนะแต่ตอนนี้เจ๊ขอไปแปรงฟันแป๊บนึงแล้วไปเจอกันที่คลินิกทันตกรรมแฟมิลี่ของจันกับคุณหมอณัฐพงศ์กนกวิรุณค่ะไปก่อนนะ อันนี้รองพื้นนะคะ <laughs> บอกหมอ มันติดมาประมาณนี้ยังไม่เยอะเออแต่เดี๋ยวต้องมีบ้วนป่งบ้วนปากตรงนี้จะได้รู้ว่าเฮ้ยมันมันทนน้ำทนอะไรหรือเปล่า สถานีต่อไปมาซื้ออาหารให้ลูกๆจ้ะ
ไม่ใช่ลูกคนโตนะลูกคนเล็ก
เอาก็ต้องดูทุกคนนี่
ทุกคนมีอาหารแล้ว
พี่ตั้มจะซื้อให้แต่รามูเน่คนเดียวไม่ได้นะมันลำเอียงนะรู้เปล่า
คนอื่นเขามีอาหารแล้ว
ความลำเอียงที่เห็นได้ชัดอะทุกคน
เนี่ยเขาตอนเนี้ยหมอเขาบอกแล้วว่าต้องกินยี่ห้อเดียวเท่านั้นเราเทสน้องกินอะมันหมดอย่ามาบุญป่าอย่ามาบุญป่าเดี๋ยวสู้นะ
ลำเอียงลำเอียงอะ มีแมวเนี่ยมีความรักอย่างเดียวไม่ได้นะ
ต้องมีเงินด้วย
ต้องมีเงินด้วยอะคุณ ไปไป โอ้ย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 เจ้าของร้านนั่นน่ะ ถึงบ้านแล้วเราพาลูกชายมาเที่ยวหน่อยนึง เฮ้ยทุกคนเนี่ยเจ๊อยากทำไอ้นี่มากเลยเห็น TikTok เขาพาแมวไปเที่ยวพาไปกางเต็นท์อะไรอย่างเงี้ยอยากพาน้องไปไปกางเต็นท์บ้างอ่ะใครมีจุดกางเต็นท์ที่แบบว่าพาน้องแมวเข้าไปได้เงี้ยบอกกันได้เลยดูตอนนี้คือจะไปเที่ยวที่คนพลุกพล่านก็ไม่ได้เนาะ
อืม
งั้นก็เที่ยวแบบเว้นระยะเว้นระยะกางตรงกางเต็นท์ก็ไปเพราะนี่ก็แบบสายป่าภูเขาอะไรอย่างงี้อยู่แล้วโซดาก็จะได้ไปวิ่งด้วยดีไหมฮะ ดีไหมลูก ดีไหมฮะเสร็จแล้วก็มาดูแมวป่วยกันลูกแมวป่วยนะทุก เน่คะโอ้ย เน่อะเขาเล่นเล่นแบบเหมือนเล่นแรงเกินไปแล้วก็จนไหล่อะไหล่เจ็บอะไหล่อักเสบวันแรกๆคือไม่กระดิกตัวเลยอะนอนท่าไหนท่านั้นตลอดแล้วก็มีไข้ก็ต้องมีการป้อนยาตลอดแล้วก็มาดูคอยเช็ดตัวน้องตลอดนะ ทุกคนตอนนี้สองทุ่มครึ่งอยู่ๆพี่ตั้มก็มีความอยากกินขนมปังปิ้งนะจ๊ะโดยเปิดเตาอบแบบนี้ให้ทำขนมปังปิ้งเปิดเตาอบใหญ่เลยนะจ๊ะแล้วก็อ่ะนี่เนยนะจ๊ะเดี๋ยวเราจะขูดเนยใส่ในนี้ก็จะทำเป็นปังปิ้งเนยนมปังปิ้งน้ำตาลเนยถั่วแล้วก็ปังปิ้งชีสนะสี่แผ่นด้วยกันเดี๋ยวต้องถามก่อนว่าคุณพี่เขาอยากกินนมเย็นหรือเปล่านะคะทุกคนคะก็หลังจากกินปังปิ้งเสร็จเดี๋ยวจะไปสรุปผลให้แล้วนะจ๊ะ ขอทำหน้าที่ก่อน นี่จ้าสี่แผ่นยั่วๆ อ่ะโอเคไหมคะ
ที่สุด
อ่ะกินไปกับลูกนะคะเป๊ปซี่กินกับเพื่อนพ่อ
อ้าวไม่กินเหรอ
กินเป็นมารยาท ยี่สิบสามจุดสองสามเป็นเวลาที่มาสรุปผลรองพื้นกันเป็นประจำคือห้าทุ่มครึ่งถึงเที่ยงคืนเนี่ยประจำเลยหลังๆเนี่ยนะจ๊ะเจ๊ผิวแห้งก็จะทำให้ได้เท่าที่ทำให้ได้นะแต่ถ้าเกิดใครผิวมันแล้วใช้รองพื้นเซเว่น
ห้าทุ่มครึ่ง
49 บาทตัวนี้นะ Supershades เนี่ยรบกวนกราบกรานกราบแนบซอกนมเลยอะมาช่วยกันรีวิวนิดนึงนะคะในส่วนของผิวแห้งแบบเจ๊เจ๊สรุปให้ทีละหัวข้อเลยจ้ะหัวข้อแรกการติดแมส การติดแมสนะจ๊ะนี่คือแมสที่เจ๊ใช้ในวันนี้นะระยะเวลาในการใส่แมสก็คือประมาณสักสามชั่วโมงได้นะทุกคนเป็นการใส่แมสที่แอร์สลับแดดนะแดดก็คือแดดเปรี้ยงมากติดมาประมาณนี้ ถือว่าน้อยนะจ๊ะ ผลอาจจะมีการคลาดเคลื่อนได้นะจ๊ะ เพราะว่าชั่วโมงในการทดสอบของแต่ละแบรนด์นั้นไม่เท่ากัน แล้วก็สภาพอากาศต่างกันนะคะ ของวันนี้สภาพอากาศอาจจะไม่ได้รุนแรงมากนะคะ Supershades ก็เลยติดมาแค่นี้อย่างที่เห็นนะคะ ถือว่าเป็นปริมาณน้อยนะทุกคน ถัดมานะคะก็คือการคุมมัน เจ๊มีความมันสูงสุดก็คือตรงปลายจมูก เจ๊ก็จะทำการซับที่ปลายจมูกให้ดูก่อนที่มันมันสุดๆในร้านแล้วก็ค่อยซับทั้งหน้าแล้วก็มาดูความมันทั้งแผ่นว่ามันจะเต็มแผ่นไหมหรือต้องขึ้นแผ่นที่สองหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะทุกคน นี่คือที่ติดมาจากจมูก เดี๋ยวเจ๊จะซับทั้งหน้าให้ดูด้วยนะ ความมันที่ติดมาในวันนี้ เรื่องความมันสำหรับเจ๊วันนี้ความมันก็มาเยอะว่ะอาจจะเป็นเพราะแดดเหมือนกำลังผลัดเข้าสู่ฤดูหนาวไม่เปล่าไม่รู้นะ คือมาเยอะมาก นี่คือประสิทธิภาพการคุมมันนะคะ ก็คือเจ๊ซับได้ประมาณเซตสองส่วนสามของหนึ่งกระดาษซับมันจ้ะ ถัดมาก็คือการปกปิดขั้นสุดของเขานะคะ เมื่อเวลาผ่านไปเรามาดูว่าหน้าของเจ๊เนี่ยเป็นยังไงบ้างนะ อ่านี่คือสภาพที่เหลืออยู่นะ ช่วงเนี้ยหายไปเยอะแล้ว หายไปเกือบหมด เพราะว่าตอนทำฟันมันมีการแบบอ้วนปากตื้อๆเช็ดปากเยอะแยะมากมายนะ มันก็เลยหลุดออกไปเกือบหมดแล้วนะจ๊ะ ในส่วนของการกินด้วยเพราะวันนี้พี่ตั้มพากินเยอะก็เลยแบบเช็ดปากเยอะ แบบมันก็เลยเหลืออยู่แค่นี้ ส่วนนี้ก็คือส่วนที่ถูกเช็ดมากที่สุด แล้วก็ถูกไหนจะถูกแมสคูดออกไปด้วยนะจ๊ะทุกคน ในส่วนของอ่ะผิวหน้าด้านบนนี้ ยังมีตัวรองพื้นเหลืออยู่ประมาณสัก สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าสภาพที่เหลืออยู่ก็จะมีการตกร่องเล็กน้อย มันจะเป็นเม็ดเล็กๆอ่ะทุกคน ถ้าดูในกระจกเนี่ยจะเห็นว่ามันจะเป็นเม็ดตึ๊ดๆๆๆเล็กๆติดตามรูขุมขนเต็มเลย โดยรวมแล้วยังถือว่าโอเคอยู่นะ ส่วนหน้าผากก็เหลืออยู่ประมาณนี้ ก็หลุดออกไปบ้างแล้วนะจ๊ะ จมูกนี่คือไม่ไม่ต้องหาเลยหายไปหมดแล้วค่ะทุกคนค่ะ อ่ะสรุปก็คือสิบชั่วโมงอ่ะเหลืออยู่แค่นี้ drop หรือเปล่า อันนี้ก็จะเป็นอีกคำถามหนึ่งที่หลายคนกลัวนะจ๊ะ ประมาณว่าตอนซื้อเนี่ยซื้อพอดีสีสีผิวสีเฉดหน้านะคะ พอใช้ไปสักพักปุ๊บระหว่างวัน เอ้าดีซ่านมาอย่างเงี้ยเจ๊ก็เลยอ่ะท้ายดูอีกทีหนึ่งนะ นี่จะเป็นตัวรองพื้นที่เจ๊ปาดให้ดูอีกครั้งหนึ่ง สีผิวเดิม รองพื้นเดิมกับสีผิวใหม่ drop ค่อนข้างเยอะด้วย ดูดิ ตึงๆ นี่นะสิบชั่วโมงประมาณนี้ถัดมาคือกันน้ำหรือเปล่า กันน้ำหรือเปล่า เดี๋ยวเจ๊ทดสอบไปดูข้างนี้ เหมือนเดิมคือเจ๊จะไม่ใช้น้ำแร่ จะใช้น้ำปกติธรรมดา แล้วนี่ก็คือสิ่งที่ติดมาจากทุกคน สภาพที่เหลืออยู่ ชึบ ตัวนี้หายไปหมดละ หายไปหมดละ สรุปทั้งหมดทั้งมวลสำหรับรองพื้น สี่สิบเก้า บาทจากแบรนด์ Supershades ในเซเว่นนี้นะคะ หนึ่ง เนื้อเป็นเนื้อที่เกลี่ยง่าย โทนสีดี แต่ว่าเซเว่นเขามีขายแค่เบอร์ศูนย์สองนะ ใครที่ผิวเข้มกว่าเจ๊ก็อาจจะต้อง shading หรือ bronzer หนักๆหน่อย ถึงจะได้หน้าที่เป็นผิวธรรมชาตินะจ๊ะทุกคน อย่างที่สองเลยก็คือเนื้อมีความ matte แต่ว่ายังเล่นแสงอยู่ ผิวแห้งใช้อะยังไม่ถึงก็ matte แบบ matte หาย matte ตายไปเลยอย่างเงี้ย ยังมีความเล่นแสงปราณีอยู่บ้างนะจ๊ะทุกคน ในเรื่องของการติดแมสติดเล็กน้อย ภายใต้วงเล็บว่าวันนี้เจ๊ทดสอบไม่ได้หนักมากนะคะฉะนั้นจะติดเล็กน้อยเท่านั้น เรื่องของการกัน น้ำกันน้ำก็คือเมื่อกี้ฉีดลงไปเนี่ยจะเห็นได้ว่ามันติดออกมาหน่อยนึงกันน้ำปานกลางนะคะเพราะว่าตอนแรกอะไม่ค่อยติดทิชชู่ออกมาเลยเจ๊ก็เลยเฮ้ยกันน้ำดีแน่เลยอย่างเงี้ยแต่พอซูมเข้าไปดูใกล้ๆหน้าอ๋อมันเหลือน้อยมันก็เลยติดออกมาน้อย นะทุกคนนะฉะนั้นถ้าเกิดว่าใครใช้ในในการของแบบชีวิตประจำวันอะรอดนะเชื่อว่าแต่ถ้าเกิดว่ากิจกรรมทางน้ำไปเที่ยวลงทะเลเรื่อยๆอันนี้น่าจะไม่ได้นะจ๊ะในส่วนที่สามก็คือการควบคุมความมันการควบคุมความมันสำหรับเจ๊ไม่ไม่ฟันธงอะเจ๊ซับให้ดูอย่างเดียวว่าได้ประมาณเศษสองส่วนสามของกระดาษซับมันหนึ่งแผ่นเท่านั้นเพราะเจ๊ผิวแห้งนะคะในส่วนที่สี่ในส่วนของการ drop drop เลยใครที่รู้สึกว่าเฮ้ยหนูผิวเข้มกว่าสีของรองพื้นอะเจ๊จะใช้ได้ไหมใช้ได้ถ้าเกิดระหว่างวันมัน drop ลงอะแค่นี้ค่ะทุกคนนี่คือทั้งหมดที่เจ๊ทำรีวิวให้สำหรับ Supershades Matte Foundation นะคะ สี่ศูนย์สอง Natural Beige ตัวนี้นะจ๊ะแต่เราจะไม่ได้เจอกันเลยนะถ้าไม่ได้กดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งกิ้งกิ้งกันเข้าไว้ใน YouTube หรือไม่ได้กด Follow เห็นโพสต์ก่อนใน Facebook Fanpage นะคะนั่นแหละกดกันไว้เด้อเดี๋ยวจะได้เจอกันเด้อคลิปนี้ลาไปก่อนค่ะทุกคนเที่ยงคืนครึ่งแล้วแต่ยังนอนไม่ได้เพราะอะไรเพราะพี่ทำอืด <laughs> ลาไปก่อนจ้ะสวัสดีจ้ะ
นี่จริงๆถ้าเทดีได้กินอีกรอบนึง
พอแล้วพอแล้วค่ะพอแล้วพุงแตก <laughs> บ๊ายบายทุกคน